แจ้งข่าวดีอัปเดตล่าสุดค่ะ เปิดสังกัดสถานศึกษารับเงินเยียวยานักเรียนเตรียมรับคนละ สองพัน บาททุกคนทุกสังกัดในระดับการศึกษาชั้นอนุบาล ปหนึ่ง ถึง ปหก และก็มหนึ่ง ถึงมหก รวมไปถึง ปวช และ ปวส รวมไปถึง กศน ด้วยนะคะ คาดสามารถเริ่มจ่ายในต้นเดือนกันยายนนี้ ทางกระทรวงศึกษาธิการย้ำ เงินที่มอบให้ต้องไปถึงมือผู้ปกครองแบบเต็มๆ ไม่หักอะไรทั้งสิ้น ครบทุกบาท ครบทุกสตางค์ วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปเปิดสถานศึกษาต้นสังกัดต่างๆ ในการรับเงินเยียวยา สองพัน บาททุกคนทุกสังกัด สิบ ล้านคนสำหรับเยียวยานักเรียนภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพี่น้องประชาชนทุกท่านผู้ปกครองทุกๆคนนะคะ น่าจะทราบผลกันทุกคนทั่วประเทศแล้วสำหรับผลแถลงการเยียวยานักเรียน มีกศนและสพดด้วยนะคะ เตรียมจ่ายเงินเริ่ม ห้าถึงเจ็ด กันยายนนี้ น่าจะเริ่มจ่ายต้นเดือนนี้ แต่มีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาและสงสัยในเรื่องของเกณฑ์อายุเด็กนักเรียนที่จะต้องจ่ายนะคะ ของช่วงชั้นอนุบาลรวมไปถึงสถาบันต่างๆ โรงเรียนต่างๆ สถานศึกษาต่างๆ สังกัดอะไรบ้างรับเงินเยียวยา สองพัน บาทในครั้งนี้ค่ะ เริ่มกันที่เกณฑ์นับอายุของน้องๆอนุบาลนะคะ คุณผู้ชม ในชั้นอนุบาลเนี่ยน้องๆที่เรียนชั้นอนุบาลเด็กนักเรียนนะคะ ต้องเกิดก่อนวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ คุณผู้ชม ถ้าหากเข้าเกณฑ์นี้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยา สองพัน บาทค่ะ ส่วนสถานศึกษาที่สังกัดแล้วก็จ่ายเงินเยียวยานักเรียนนะคะ เตรียมรับเงินได้เลย ตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงมหก ปวช และ ปวส สังกัดสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ โรงเรียนที่สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบหรือว่ากศน โรงเรียนที่สังกัดสำนักงานอาชีวศึกษา ปวช และ ปวส โรงเรียนที่สังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนนะคะ โรงเรียนที่สังกัดพมหรือว่ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โรงเรียนที่สังกัดกระทรวงวัฒนธรรม โรงเรียนที่สังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ โรงเรียนที่สังกัดสำนักงานพระพุทธศาสนา โรงเรียนที่สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โรงเรียนที่สังกัดกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น หรือว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วยนะคะ โรงเรียนที่สังกัดกรุงเทพมหานครและสังกัดพัทยาค่ะ ก็คือการรับเงินโดยเชิญผู้ปกครองมารับ หรือว่าโอนเงินเข้าบัญชีผู้ปกครอง ตามกำหนดวันและเวลาที่ทางโรงเรียนกำหนด ซึ่งจะเป็นช่วงต้นเดือนกันยายนนี้รับเงินนะคะ ไขข้อข้องใจไปเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมสำหรับการเปิดสังกัดการศึกษาสถานศึกษาโรงเรียนต่างๆค่ะ เอาเป็นว่าผู้ปกครองหลายคนสบายใจแล้ว ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้ไหม กศนได้ไหม รวมไปถึงโรงเรียนเทศบาลโรงเรียนพัทยาต่างๆเนี่ยได้ไหม วันนี้ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับการเปิดสถานบันสังกัดการศึกษารับเงินเยียวยา สองพัน บาทของน้องๆเรียนทุกคนทุกสังกัดค่ะ Esan Zap นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ เดี๋ยวเรายังคงติดตามกันต่อเนื่องนะคะ ในการจ่ายเงินเยียวยา สองพัน บาท หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ